สวัสดีครับพี่น้องครับ มื่อนี้ครับ ว่าคุณโจ เชฟคุมกระทะเหล็กมาเป็นรับเชิญนี่นะครับมื่อนี้ครับ
บ่ได้รับเชิญหรอก
มื่อนี้ได้เมมื่อนี้ได้เมนูอย่าง
ผัดเผ็ดปลาไหล หรือว่าเอียนนั่นเองครับ
บ่ได้รับเชิญอีกอันนี้คือเสนอโอ้บ่แม่น
เอียนเอียน โอ้ตั้งใจเฮ็ดเลยครับ
โอ้ตั้งใจบ่อัน
ก็ ว่าเชฟคุมคือกันนั่นล่ะ
เชฟโจเพิ่น มื้อนี้ อาหารปลาต้องให้เชฟคุมครับ
เอาครับ มีมีสองเมนูครับมื้อเนี่ย
เอา เอาเส้นตัว
นะครับ
ใส่
มีสองเมนูมีสองเมนู อันนี้สุกแล้วครับ
บ่แม่นไปซื้อเพิ่นแล้วมาอุ่นเอาบ่
โอ้เห็นว่าหน้าตาสิก็ ได้ไปซื้อเฮ็ดอย่างเนาะเฮ็ดเฮ็ดกินเปลี่ยนเบิดทุกอย่างครับ อยู่บ้าน
เอาแล้วเฮ็ดกินบัดนี้เป็นหยังคือบ่มีลูกมีเมียบอกว่า
อยู่บ้านก็เฮ็ดประจำ
มีลูกมีเมียบ่
มี
มีได้ไดวะ
คันนี้ว่าคันว่าคันนี้
เอ๊ะ หน้าตาคือคนมี
คันนี้ว่าบ่มีก็คือบ่มีผู้ใดมามักดอก
หน้าตาหน้าตาเนี่ยต้องมีเมียเฒ่าได้เลยแม่นบ่ไอ้แบบ
ว่ามีแล้ว โอ้เมียสาวเมียเฒ่าก็เอาเบิดละ บ่ได้เรียกได้ตีดอก สินเฮามาจังซั่นแล้ววาสนา
เอา
มาจังใดเฮาก็เอาจังซั่น นะครับ มีมีสองเมนูครับ
แซ่บบ่แซ่บก็ต้องจำใจกินแล้วพี่น้องเอา
โอ้
บ่
โห
ปลา
เอาสิสงน้อยใจเนี่ยอยู่
ไอ้หมักไปไหนวะ
จักไปหาน้ำบุระเบิ่งแล้ว
โอ้ไปอาบกันตะล่า
อ่า อันนั้น
อ๋อมันมันต้องคุ้มมาอีกก้อนบ่เนี่ย
บ่อีอีอีแล้วนี่
อีโป่งแล้วติ
มันอีเปียมันสุกแล้ว
มันเปื่อย
เนี่ย
ถ้าเปื่อยมันกินบ่ได้ติอันเนี้ย
มันอีหลุด เดี๋ยวเนี่ยอีหลุดออกจากกระดูก
เอ้าแบบนั้นเนื้อเดียวบักบดมันบ่มีแขวเด้
แล้วบ่มาห่วงกินน้ำเฮาดอกไอ้บดนะ
โอเคเออเอาเอา โอเคโอเค
เนี่ยอีกเมนูนึงอะ
เอาอันนี้กระโปรงไว้เลยอีได้เฮ็ดอีกเมนูนึงอันนี้อีกเมนูนึงมีอีหยังมาต้องให้พี่น้องมึงเนาะ
อีนึง
อันนี้
มี หนึ่งเมนู
อันนั้น ของปลาไหลนี่ขอบคุณ เอฟ ซี จากชัยภูมิ
ครับ
ครับผมผู้ใหญ่ใจดีฝากมาให้ครับ อันนี้เมนูกบอันนี้ เอฟ ซี ของเมืองคงโคราช
ครับ
ครับผม ขอบคุณครับผู้ใหญ่ใจดี
อันนี้เป็นตัวเก่าเดิมๆนั่นแหละก็
กับบลูผู้ใดเนี่ยอันนั้นโน้นไทยนั่น เอาไปเล่นยังไม่เห็นเราอยู่ไอ้แล้วไปไหนบุเนี่ย
ได้กิน โดนได้กินเที่ยนึงครับ
เราเราไปรับเหมาอยู่ระยองเนี่ยเห็นเราว่าอยู่
โดนได้กินเที่ยนึงกบก็ได้ อะไรก็ได้
ท่านี่กินทุกมื้อกัน ก็ต้องซื้ออยู่ตลาด
ต้องซื้อน้ำตลาด
นี่ อันนี้เพิ่นไปใต้มาครับ
ต้องซื้อน้ำตลาดครับ
เอาอันนี้ตักไปใส่หม้อไว้นะ
ตักใส่นี่เดี๋ยวให้คิมมาจัดการ
บอกถ้าไอ้คิมตักเนี่ยมึงไม่ได้กินหรอก
ผมเนี่ยตักเอง
เออตักเองแล้วก็เอาไปเก็บเอง
ฮะ
ให้ให้ได้กินเด้
เดี๋ยวดิ
บ่บ่บ่
เจ้าตัวมาตักดิ
เดี๋ยวไอ้คิมนั่งอยู่ดีกว่าตอนนี้ไอ้คิมต้องนั่งพักผ่อน
ไอ้กิม นั่งเฝ้าเลย
อ่า นี่เดี๋ยวให้ออกัส ตามเดี๋ยวซ่องซ่องให้มันเนาะ
นี่นี่นี่
นี่ยังนะ
ค่าเครื่องแกงครับ
อ่าโอเค
เครื่องแกง
เอาไปโคกบละ
เจ้าตักไปเลย ตอนนี้ตักเดี๋ยวครับ เจ้าตักร้านเข้าครับ
โอ้ครับ นี่เชฟหน่องครับ
เรากินแล้วปะ
กินกับข้าวเจ้า ฮะ
กินข้าวหรอกวะหิวข้าวแล้วปะ
เอา โอ้จะเพิ่มอ่ะ โอ้ใจเย็นแม่เนาะ
มันมีคืนไหมเฮ็ดอย่างก็บ่ได้ไหม
คุมใส่ใบกะเพรา
จะอีกอย่างไปอาบคลิปใส่ปะ
ใบกะเพราไงนี่บอใส่ทำเดี๋ยวนะควบคุม
ฮะ ใส่ได้เบิด
บออันนี้เด้ออันนี้ก็หลาย
อันนี้อันนั้นก็หลายเลยด้วยล่ะ
หลายเก็บไว้ก่อน
ฮะ อ่า
ล่างไหมเนี่ย
มือไก่ปะเนี่ยงานน่ะ มือนี่ใส่วะ
ขอนแก่น
แกน
ยินอำเภอแวงไง
เวงใหญ่
แมงใหญ่ไก่ปะ
เวงใหญ่
ไก่ใจ
เวงกันเราก็บ้านแฮด
มือนี้อยู่ไหน
เวงไง
มือนี้เขาเหรียญใส่เหรอ
มื้อนี้สารขาม
มือเนี่ยไหม
สารคามบัวระบือ
หมอปี โอ้
งานมันไหลเราจำคนจำไม่ได้นั้นผิดบางใดเนี่ยคนจำไม่ได้นะ
มือแวงไงมือเฮือบ้านแฮด
เออ
บอก
เอาไอ้เพียง
นี่ไปเห็นไหม
เอาเลยป่ะ
เอาเลยกลัวเลย
ออกจากวันแห่งก็มาทวัด ทวัดกลับไปอันตะกนตะกนกลับไปเมืองเลย
งานมันหลายนะซูมจำได้เลย
น้ำมันกันกันได้ปะ
ทานเบนเราพ่อพ่อเมื่อในคิมพ่อน้ำจัน
ฮะ
เมื่อในคิมพ่อคิม
ไปใช้แล้วควมขึ้นไป
เอาบ่มีต้องนำอีพ่อจอย
ให้เอิ้นพ่อดีเลยเอิ้นสั่งไอ้คิมนะ
พี่อาบน้ำไป
อาบตาย
ไปไปเจ้าเจ้าเตรียมตัวอาบก่อนเดี๋ยวผัดทาเลยกลับมาได้กินเลย
เนี่ยโตนซาเนี่ย อย่าไปโตนอย่าไปโตนมองเลิกเนี่ยซาเนี่ยข้างหน้าเนี่ยอย่าไปโตนมองเลิก
มานี่ก่อน มาจัดการเลยเนี่ย
ไปมองเลิกผมมองงมเนี่ย
บ่ไหวแล้วล่ะบ่ไหวแล้วล่ะ
โอ้ยไปจัดการเลย
อีกสองสามมื้อเดี๋ยวมาฮับกลับเองเนี่ย
จัดการเลย จัดการเลยจัดการลูกผู้ชายเปล่าเรา
ไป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 
ต้องเฮ็ด
บ้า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 
กัดเอาพริกใส่เลยไปกัด
เร็ว
โอเคโอเคโค้ชโค้ชสั่ง
มา
เออพริก
ไทย
โค้ช
ใส่
ไทยไทยมาสั่งที่แล้ว
แล้วก็เนื้อใส่
อย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่า
มามามา
กูเปิดเจ็ดอีกนะ
เพิ่งเดี๋ยวความพี่ก่อน
คุบคุบมึงมา
เปิดเจ็ดอีกฮะ
คุบมึงมาเลย คุบคุบเลยเลยมามา
มายัง ไปใส่
คันนี้มาข้ามเอวทางที่กูเบิ่งแล้วบอกคือแล้วมา
โอ
คันนี้มาน้ำไหลหน่อย
้ เออ
เดี๋ยวให้พี่น้องเป็นคนตัดสินอ้าว
โอ้
โอ้โหโอ้ มามาเร็วเร็ว
เดี๋ยวไปจับเดี๋ยว
หาไม้มาข้ามข้างหลังแล้วก็น่ะ
จับนี่โชว์ฝีมือ เออ จับกับพริกใส่ใส่หน่อยอุบัติ
ก็บอกว่าตำพริกให้อยู่
โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยว
เอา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 
มันเผ็ดหมด้
โอ
ตามใจแล้ว
ตามอีกอีตามก็ตามเร็วๆ
เบิ่งกบดูล่ะ
เบิ้งพริกมันหน่อยเนาะ
เอา
สามโล
เร็ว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 พริกเบิดเป็นบ่
เมียน
โอ้เป็นถุงกูล่ะ
มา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 ตำตำมาใส่ตอนนี้ก็ได้
เอาตามก็ตามปิดแก๊สไปกันโอ้ย
คนใจหน่อยเครื่องนะ
อาใส่หน่วยเครื่อง
ตา
ตาย
ใส่หน่อยก็ได้ก็เดียว
ยังบอกอยู่ตามไปบ่
มันเผ็ดเกิน
บ่
เออ
โมเมนโมเมน
เผ็ดกับข้าวเจ้าเอาได้
ย่านหลวงพี่แล้วได้กิน <laughs> นี่ยาก
ก็ปิดดับแล้วนะ ดับ
โอ้
นั่น
นั่นแหละ
หาแต่เดียวเลย
อืมเดี๋ยวรอพริกก่อน
ย่างไปหาแต่เดียวเลย
หาหาพริกตีตาจ้อย
หาพริก
พอกินแล้วก็อ้า
เอาเอาตั้งแต่พริกสดพริกสดนะ
ใจให้ใช่ปะ
ใส่เกลือเลย ไอ้บ้าบ่ใส่
ดีใจเบิร์ดกูว่าเป็นสั่งไอ้คิมตายไปเกิดมาใหม่ คุ้มมื้อนี้บอกไอ้ไอ้เมื่อกี้ไอ้ยี่ ดีใจเบิร์ดลงรถมา
เอาเขาไม่กินได้ละเมื่อคืนเมื่อวานได้ไหม
โอ้
โอ้ไม่กินเลย เมื่อวานนี่ไม่ได้กิน
มือหวานมือหวานอยู่ใส่วะ
วานนี่ไม่ได้กิน
ปวดหัวเจ้าแล้วปะ
ว่านี่ใส่
ฮะ
วานนี่ไม่ได้กิน
ไปเห็นไหมนะ
ตาจ้อยตาจ้อยเปิดไฟนะฮะ
กินเป็ด
เจ้าไปยัง
เอาตัว
เขาคำไม่ได้คำอะไร
ขานึงอ่ะ แล้วขาไปไหนขานึง
ไปเชื่อมเชื่อมมาขาเครื่อง
ลืมดิ
พี่เป็ดเหลืออยู่ตัวนึงอยู่มองมองไซโซ่มองโซ่อยู่อ่ะ มองโซ่ดึงรถอ่ะ ข้างข้างข้างพุ่นล่ะข้างนอกอ่ะ รถสามสาม
อยู่ฟ้าขางรถบ่
อยู่ใต้อยู่ใต้ท้องรถอยู่มองข้างอ่ะเปิด
โอ้ยน้ำมันใส่ไหมครับ
แห่งรถ
โอ้ยเห็นก็ เอาว่ะ
โอ้ยได้เห็นมันเนาะพี่น้องเอ้า ตัดคลิปไป
เปิดอย่างเงี้ยเลยครับเปิดอย่างเงี้ยเลย
นี้ก่อน
เอาพี่น้องที่ห้าเราดองเด้อครับเดินทางไปถึงแล้วอย่างโอ้ยลังเลใจ ครับวันนี้งานประเพณีบุญของไฟ พี่น้องทั้งสองแสน
จาก
พี่น้อง
เอฟ ซี เมืองคงครับ
ครับ
นี่เชฟโจจัดการเองครับ
เชฟคิมไม่ไหว
เชฟหอยไม่ไหว
ไม่ไหว
เชฟหอยต้องไปอาบน้ำพักผ่อนก่อนครับ หิวนอนครับหิวนอนไหล
โสมโอที
หมอปลา
ครับผม สบู่สมุนไพรงอน ซื้อบัตรหนึ่งร้อยบาทเพิ่มเงินอีกหนึ่งร้อยบาทได้สบู่เก้าก้อน คุ้มเลย
นี่หมอปลา
ขอโทษใส่ถุงไทยยกบนมาได้ไหม ยกบนมาเลย
เอาซิมจากตอนนั้นมันกินได้ป่ะ
ได้ครับ อ่ะไอ้กัด เจ้าอ่ะ
พ่ออะไรเนี่ยพลังอุ่น
เป็นไง พอดีไหม
ก็แต่ไปนิดนึง
ฮะ
ที่คงจืดมาหน่อย
จืดเลย
ไหนชิมดิ
ไม่จืดนะ
ไหนไหน พี่คนชอบชิม
ไม่จืดนะ
อืม
ไม่จืดไม่จืด
จืดป่ะ
อืม
จืดอ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
มันไม่จืดมันเค็มไปปลายเห็นป่ะมันเค็มปลาย
โอเคแล้วโอเคแล้ว
มันกินกับข้าวเจ้าพอดีอะไรเงี้ยรสชาติอ่ะ
โอ้กินข้าวเจ้าเชฟโจ้บอกกินกับข้าวเจ้าพอดีเลยครับ
ต่อไปกะเพราสุกก็ ไข่ ไข่มัน
โอเคโอเค โอเคครับ จากคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
มันจืดมาปุ๊บมันจะเค็ม